กล้วยเบรกแตกนะเจ้า ทำไมถึงเป๋นกล้วยเบรกแตก กิ๋นแล้วเบรกไม่อยู่ค่ะ อร่อยมาก อร่อย หวาน หอม กรอบ เจ้า วันนี้แม่ก็มาจวนทำกล้วยเบรกแตกกิ๋นนะเจ้า กล้วยก็ต้องใจ๊กล้วยหมอกฮามหมอกอี้นะเจ้า สุกฮามๆ จะทำกล้วยเบรกแตก เดี๋ยวปอกกล้วยก่อนเนาะ กล้วยฮามนี่มันก็จะปอกง่ายอยู่ ตัดหัวตัดต๊ายปอกเปลือกเหีย แล้วก็เอามาหั่น เดี๋ยวแม่จะเอาปอกก่อนเนาะ เฮาปอกกล้วยเสร็จแล้วนะเจ้า แม่ก็จะเอาน้ำมันถอกเข้าใส่ ต๋อนฝานน่ะ เฮาฝานใส่น้ำมันแล้วมันจะบ่ติด บ่ติดกั๋น มันจะบ่เกาะตั๋ว เวลาเฮาเอาไปทอดมันก็จะแตก มันก็จะง่าย ใจ๊มีดฝานนะเจ้า มีดฝาน มีดสับบ่ากล้วยเตดเฮาเนี่ย ฝาน เอาลงไว้ในน้ำมันนี่ เดี๋ยวมันก็จะบ่ติด มันจะบ่เกาะ บ่เป๋นก๋านเอาไปแตก เอาไปตากผึ่งลมมันหำอะ เพราะมันสุกฮามอยู่แล้ว ถ้าเฮาไปยุบมันๆ เดี๋ยวมันจะแหลว แม่ก็จะเอาหั่นเข้าใส่ ตี้ใจ๊ถุงมือผ้านี่บ่ใจ้หยังอะ มันจะได้มั่น ถ้าเอาถุงมือพลาสติกมาใส่อะ หรือถุงมือยางอะ มันก็จะมื่น แต่ถ้าใส่ถุงมือผ้าเนี่ย มันจะบ่มื่นมือเฮา นี่ตี้มันเหลือเศษเฮาก็ปาดอย่างอี้ เอาลงน้ำมันอย่างอี้ เดี๋ยวมันจะบ่ติดกั๋น แม่ก็จะถอกน้ำมันเข้าใส่ เพราะน้ำมันเฮาต้องใจ๊ทอดอยู่แล้ว เวลาเฮานี่ไปใส่มันจะง่าย เจ้า นี่แม่ก็เอากล้วยฝานเรียบร้อยละ นี่แม่จะเอาไปลงหม้อน้ำมัน น้ำมันก็ตั้งไว้ฮ้อนแล้วนะ ก็ใส่
กล้วยเข้าใส่
ก็จะเอานี่กวน เอากวนหื้อ ก่อยๆ กวน น้ำมันจะใส่ค่อนข้างนักหน่อยนะเจ้า ถ้าเฮาใส่น้อยเดี๋ยวกล้วยมันจะติดกระทะนะเจ้า พอใส่แล้วเฮาก็กวนหื้อมันแยกกั๋น กวนไปเรื่อยๆ หมั่นกวนหน่อย หื้อมันสุกทั่วๆ อันนี้มันติดกั๋น เพราะว่ากล้วยมันสุก มันฮามเจ้า เวลาเฮาปาดมันก็จะติดกั๋นเป๋นเนื้อเดียว แม่ก็จะเอาใบเตยไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เอามาใส่ตวยเพื่อความหอมของหื้อกล้วยหอม แล้วก็ใส่เนยเค็มลงไปหื้อหน่อย เพื่อความหอม จะได้กิ๋นแล้วมีอรรถรสในก๋านกิ๋นหน่อยอี้ลอ มันลำดีนะ มันหอม ลองกิ๋นลองเยียะผ่อเน่อ แม่เอาเนยเค็มนะเจ้า เนยเค็มใส่ ถ้าเฮาใส่น้ำมันน้อยก็จะติด กล้วยก็จะเกาะตั๋วกั๋น แล้วก็ติดกระทะตวย ใก้จะได้ตี้ละ จะใก้ตี้แล้วนะเจ้า ใก้ดีละ น้ำมันเริ่มจะบ่มีฟองละ ทอดไป กวนไป ใบเตยกับกล้วยก็จะได้ตี้ตวยกั๋นพร้อมๆ กั๋น เฮาต้องใส่ใบเตยหลังใส่กล้วย นี่เจ้า แล้วก็เอามาพัก ใจ๊กระดาษซับมันซับ เนี่ยเจ้า กล้วยก็จะออกมาจะสีคล้ำๆ หน่อย เพราะเป๋นกล้วยสุก เขาเลยเรียกว่ากล้วยเบรกแตก อ้าว ออกมาสวยเลยเจ้านี่ เก่ง กล้วยเบรกแตกค่ะ